ทอดไข่
ใส่ท้องเคิง
มื้อนี้
จ้างงั้นไม่เป็นไร
เออใช่ท้องเกียร์ปะ
ทอดไข่พี่น้องมื้อนี้
กินกับส้มตำดิ
มีทอดไข่ครับมื้อนี้ มีเพื่อนทอดไข่แนวไหนเนาะมื้อนี้
อืม
ทอดไข่
แนวนี้ล่ะอย่าเว้ารู้
ทอดไข่ใส่หยัง
ทอดไข่ใส่กระทะ
ตีบ่ได้พี่น้อง คนแม่ครัวตีบ่ได้ครับแต่ว่าตีผู้อื่นได้
โอ้จ้าบ่ทอดไข่ใส่กระทะ
บ่ได้ว่าใส่ใบตองหรอกเอาใบตองห่องก่อนค่อยใส่
ข้าวนี้ลาบหมู
ลาบหมู พี่ยง
เมนูมื้อนี้มี ทอดไข่มีเพิ่น
น้ำปลาอีกนิดหนึ่งกับบักนาวแสบเลย
แล้วก็
เสียน้องไอาย
ตำบักหุ่งครับ พ่อยุ่งเฮ็ดหยัง
ลาบ แล้ว
อะไร
พี่ยุ่งลาบหมูครับ
เออ
เอาถอดรองเท้าก่อน
กับผัก โอ้จะแซ่บพี่น้อง
ป้าจะไปเล่นน้ำได้ยังไง
สอนจะสีจังไดก็สอน
ป้าเล่นน้ำอะไร
สอนจะสีจังไดก็
เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวมันสิ <laughs> เดี๋ยวสิบ่ได้กินเด้อ
ให้หนูเล่นน้ำ
ก็ใส่นิดเดียวนี่แหละทอดสองอัน
เอา
นี่
ครับมีเพื่อนทอด
จะเป็นขัวด้วย
คุณยายมาให้30
ครับนี่ เพิ่นพิษไข่เจียว
จ้ะ
คุณแม่กินข้าวน้ำกันนะครับคุณแม่
คุณแม่กินปลากระป๋องอร่อย
ให้มันกรอบๆ
ปลากระแป๋ง ปลากระแป๋ง ปลากระแป๋ง
ทอดสองหน่วยครับ
สองหน่วย
ไข่
สองหน่วยจังไดก็หกเจ็ดหน่วยพุ่นใส่สองเทีย
ปุโตปาดทอดเจ็ดหน่วย
มันสิไปหยุด
อันนี้ลาบพอยุ่งเสร็จแล้ว
ลาบสุดยอดซีมันกัน
อืมใช่ไปแล้วทั้งน้ำปลาทั้งแบบ
มึงสอนทอดไข่ด้วยครับ ทอดไข่มีเพื่อนครับ
เอาได้ขนาดเด็กปลาเพื่อนนั่นสมตำอะไรเนี่ย คือว่าสารอีกบ่
บ่ยังอยู่
ที่
หน่วยเดียวจะกินหลายๆมันหลายอย่าง
พูด เดี๋ยวนะตานี่ให้
นี่
เออกินสาบด้วยจังคอยนางแจก
เออ สองอันนี้นะครับ
ทอดเองครับพี่น้อง
ย้อนขาไม่ปวดขา
ผมจะทอดเอง เมื่อกี้มีเพื่อนทอดบัดนี้ผมจะทอดเอง
แห่ไหนยกมือขึ้น
ข้าวสวยก็มี
อย่ามาหลับละตอนนี้เดี๋ยวผมขึ้นบ่ไหว
บักกอกเขาบ่ได้เอามาเนาะ ใส่ว่าบักกอกเขาอยู่ในตู้เย็นเหมือนกันมั้ง
นะ
ข้าวใส่ลาบหมูนี่
ไปเปิดดิหนังไปเปิดเขาเปิดแล้วปิดไว้
พี่ยุงหุงข้าวด้วยไหม ไม่ต้องนะเรากินกับ
แค่นั้นแหละ บ่ได้เอามาบ่ได้เอา
นี่ไงข้าวเหนียวมี
เออบ่ได้เอานั่นมา
มีข้าวสวยอยู่ไหน ใครจะกินข้าวสวยก็มี
เออ
นี่
ไอ้ผมทอดเองนะพี่น้องเนี่ย
พุ่นแต่
ไข่เจียวนี่
ขนมจีนก็มีอู้เยอะแยะ
โอ้ทั้งขนมจีนทั้ง แต่ขนมจีนนี่ก็
ทีมงานครับ
เหลือเฟือแล้วขนมจีนนี่ไงพุ่นน่ะเอ้า ไปอย่างก็มานอนที่ลูก
ขนมจีนไปตั้งนู้น ข้าวเจ้าแซ่บ
พุ่นไปเอาน้ำกับยายวิ่งอีกแล้ว
ปิดปุ๊บธรรมดาเลย
ติดหน้าผากกับของอยู่ก็ซอยเด้อ
เฮ้ยน้ำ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 
จักก็เลย
มีผู้เดียว
ไปพูดเดี๋ยวพี่เอง
มีผู้เดียวในปัตตภี
โอ้ กาทอดไข่เป็นพี่น้อง ไข่เจียวสอนนะครับ แซ่บนัวทั่วที่ไปสอนมื้อนี้มาอยู่ที่ จังหวัดหนองคายครับ
สวย
โรงแรม ใต้สะพานไทยลาวพันทวีรีสอร์ทครับ มื้อนี้สอนทอดเองครับไข่เจียวมื้อนี้
ตายอยู่วะ
คือเมียเพื่อนตำบักหุ่งครับบุตร
ตักจากสองอันนะ
เออตักให้มัน
ตำบักหุ่งเชฟเพื่อนครับตำบักหุ่ง
ไหนเนี่ยเดี๋ยว
ห่อหมกนี้ใส่อะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวมันจะกิน
Action
อืม
Action
มาพี่น้องมากินข้าวครับมาเนี่ย
เออ
ได้จะลงไปเลยหนึ่งขวด
อ้ำเผาก่อน
น่ะมาป้า
มาครับมาครับกินข้าวพี่น้องมาเนี่ย
เอา
อ่ะ
แล้วถืออย่างว่าเนี่ยกินน้ำกันติ
เขากินของเราเขากินอย่างละสิ
ได้ยังกินนี่
ขาดหลายเติบอยู่
นะ นี่แค่นี้แหละอีกผู้หนึ่งเราไปธุระ ครับผมครับ
มาคืนนี้เหรอ
เออ
แซ่บ
พรุ่งนี้ถึงพรุ่งนี้
พี่อันลาบหมูจะเอาไปใส่บ้านพี่เอาจานพี่ไปนะพี่ยุ่งนี่ ปิดไว้แต่ตู้เย็นไว้จะกินเอาทาราพี่ออก น้องอามมาน้ำปลานี่
ทอดไข่พี่น้อง
น้ำปลากับ มาค่ะ พี่นีพี่นี
มากินไหนจะกินน้ำกินอ่ะ
นี่น้ำจีนน้ำปลานี่มา
จะเหรียญ
มาข้าวเหนียวนี่ก็ทอดไข่นี่
ไม่มีการหมดฤทธิ์เลยเหรอ
อืม เออ อืม
ขนมเส้นเยอะ เอาช่วย กับป้าเอิญเอาเนาะ
อืมอืม ทอดไข่ตำหุง
ทอดไข่ลาบหมู
รัดเอา
ตำบักฮวงอย่ามาชนอันนี้นะลูก
รัดเอาชามมา
ชามมันไหนคะ
อันไหนก็ได้ค่ะ
ช้อนเลยนะคะ
เอานี่ถ่ายวิดีโออยู่บ่
ค่ะ
ไม่
ยูทูบครับ
พี่เห็นอยู่เงียบเลย
เอาเลย
ตามสบายเลยค่ะ
กำลังใส่เกียร์
เจี้ย
ครับ
หาตัว เอาโซ่ได้เลยดิ
ยอดหนูขอช้อน
กำลังใส่เกียร์มา
เออ
อ้ำนี่มากินแข่งกับอ้ำ
เอาเขาสนใจก่อนกัน
อ้ำแข่งกับอ้ำ
แซ่บผักแซ่บเนี่ย
ของอ้ำอันไหน
เราสั่นเนี่ยสั่นนะทำตักลาบ
พี่เอาของเขามาดิ
ครับ
นะนี่ไม่ได้พี่เอา
เอาถ้วยเข้ามา
ของเขามา
เออเอาน้ำปลาใส่แล้วน้ำปลาไปตั้งข้างนอกมันจะได้ไม่หกใส่เสื่อเออให้เขาใส่เองเออ
อ่ะ
เขาอยากทำเขาอยากทำให้เขาทำเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นนิดนึง
ใส่เองเอา เข้มเดี๋ยวบะหูเดี๋ยวบัดนี้ลูกแค่เอา
อ่ะพอ
พอ
จะกิน
เออ
คือเมียงพี่น้อง
ตาม จะกินตาม
ฮะ อากิน
อ่ะช้อนอ๋อลืมช้อนเขา
พร้อม
ครับ
อืม
เอาขวดน้ำปลาไปตั้งไกลๆเยอะเดี๋ยวมันหกใส่เสื่อ
จะกินตาม จะกินตาม
น้ำมันติดความปิดฝาไว้กดน้ำปลา
ข้างหลังก็ได้
กินแข่งกับป้าโยโอเค โอเคปะ
แข่งกันไหนไหนกินดูดิเป็นยังไงทำไง
ไหน ใครกินก่อน ยัมมี่
ไข่ใส่พี่น้อง
อืมอืม
พอไฟกับแต่มันไง
ไข่ใส่ ลาบหมูใส่
มือซ้ำนี่กับพ่อ มันจับกับของ
ไม่ยังไม่
ปลาหลายคนต้น
เฮ็ดเมียงยัง
จับกับของ
ไข่ใส่ลาบหมูใส่
เมี่ยง
แล้วเข้าปาก
ย้ายเส้นบักเนี่ยเส้นบักฮุ้งคุณทาง
เอากายกินนะอวดกล้องแต่ว่า
บอกเลยเมี่ยงแปลกใหม่ครับ
เจ้วัด
ว่าเป็นมหาเศรษฐีกระซามมันหนอเนาะ
สิพากันอ้วน ดูอ้วนตุ้ยนะ
แล้วถ้าพอตาย
กินข้าวแซ่บทุกคนเนาะ
เออ
กินข้าวแซ่บ
แซ่บพี่หลานก็ไปกินทอดไข่วะอ้ามมานี่เนี่ยป้าป้อนแล้วนี่มาหนู ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวอ่ะคำหนึ่งเดี๋ยวป้าพาไปเที่ยวอุ้ยเก่งเก่ง เว้ย เอาไหม
ไปเอื่นแต่เยอะเพื่อนมาเห็นกับเขา
ไม่ยอมกินเลย
เนี่ยเฮ็ดกินอย่าสั่งกันเนาะ
เร็ว
ไปเลยพี่แซ่บแซ่บพี่กินเนี่ยมันแซ่บเลย
เห็นแล้วเห็นที่ยังเดี๋ยว ใช่อย่างนี้สอนไข่ดิ
ใช่
ไม่
แซ่บด้วยที่ไปสอน กินยังไงก็แซ่บพี่น้อง
ก็แปลกๆว่าไข่
คุณ กินนี่แซ่บด้วยหรอให้เขากินแนวอื่นดู
แซ่บเบิดทุกอย่างผม แซ่บเบิดกรอบ
เออ
มีคนไปเยี่ยม
เราตักเอาไข่เจียวเอาส้มตำไปเอออย่างนี้
ไข่ไก่
ไข่เป็ดด้วยไข่ไก่
ไก่
ไก่
มันก็แดงดีแท้
ใบแดง
คือมาเบอร์ใหญ่ไหม
แต่บอกแม่เพื่อนเยอะๆเลย
จะคว้างกับแม่ จะคว้าง
ผิดฟอง
สิฟอง เบอร์
มดแดงอ่ะถ้าเอาลังไปตั้งนั้นมดแดง เต็มเลย แดน
พี่ไปนอนกลางวันยัง หมดฤทธิ์วันนี้ไม่เกิน
ผมถึงเวลา
ใครสอนทอดครับ
<laughs>
ไข่สอนทองมกมัน
พี่ สนไหม ข้าวเจ้าก็มีนะ เหมือนข้าวเจ้าเลยนะ
แต่มีน้ำกินเนี่ยที่
เอาเลยน้ำจิ้มกินมาเลย
เราไม่เคยกินข้าวจ้าเกีย นี่ก็มันกินส้มตำ
ก็เป็นแป้งกันนะขนมจีนเนาะ ขนมจีนก็เป็นแป้งเนี่ยนะพี่
เออ
ลดแป้งลด
ท่านก็บ่ต้องกินหยังจากอย่างจากแนวบอกอยู่เป็นคน
ลดแป้งลดน้ำตาล
เป็นแมงจะผักหน่อยครับพี่อะไรแมง
เอาเลยนะ
อะไร
อยู่ไหนบ้าง
รองเท้า นู่นรองเท้าหนูอยู่นู่น
อันไหนก็เสียลดความอ้วนความอ้วนกินจะผักมันจะมีแห้ง
เอาลดตัวเนาะ สุขภาพเนาะ
เจ้าเรา
คือหมอน่ะล่ะ บอกแต่ว่าผู้นี้พนันเป็นโรคตับ
จะกินน้ำ
แต่ของตายก้อนเป็นมะเร็งหมอ
มันกินน้ำ
กระดกเลยกระดกเลยอันนั้นได้ก็เทให้เลย กินเลย
โอ้บัดนี้มันมีแนวตักเรื่องนี้สอนมากัน
เขาไปเรื่องคง
กินให้หมดเลยนะยุถ้าขนมจีนถาดมันไม่หมดจะเพิ่งอิ่ม
เออ
หมอบอกว่าอย่ากินไข่นะ เดี๋ยวจะเป็นนู่นเป็นนี่ ตอนที่รักษาตัวเงี้ย โอ้โห แต่หมอกินดีดี หมอเนี่ยบอกอันนั้นห้ามกินนะครับ แต่คุณหมอละ
หมอเราเนี่ยเป็นหมอเอง เราเป็นหมอเอง แต่พี่น้องที่แรกว่าจะพากันไปกินนั่นริมโขง ข้านยกไปครับยกไปบ่ไหวหิวข้าวก่อน ก็เลยกินเนี่ยแซ่บกันเนาะพี่น้องติดโขงกันล่ะ
น้องอามทำสกปรกเออเอาฝามาปิด
ใส่ไข่กันครับพี่น้องไข่ แล้วก็
เรื่อยลูกเออเดี๋ยวมันจะความ เรื่อยหมุนหมุน หมุน
หมุน
ไข่แล้วลาบหมู เมียงครับมาใกล้เมียง
ลาบเอาช้อนตักเอาของใครนั่น
ไปเดี๋ยวได้หลายมันคุยมันบ่ได้คำใหญ่มันสิบ่เบิด
แม่น
คุยว่าไง
บ่เห็นยายสอนเนี่ยแล้วตักยังไงเนาะ
ครับ
ใครอีกยายสอน
ยิ้มเหรอยิ้มเหรอ
เงี้ยสอนแล้วกินยังกระแซบหรอ
จะเผาตักมาพี่
ตักอัน
น้ำอะไร
ตำบักหุ่งมาทางนี่ได้ละกูยืมว่าถึง
เออ
อะไร
นี่จะหกได้ลูก
เอาเทยก
เห็นยายสอนเห็ดเลย
แซ่บพี่แซ่บแซ่บ
เนี่ย
ว่าตักใส่นี่ หุ่นทั้งผัก
ได้หยัง
ไข่เจียวใส่ลงไป ป๊าดเขามากินกัน
มึงเข่าก่อน
ถ้าเมียงนั่นเมียงลาบ
ลำเมียง
กินเลยกินเลย
โอ้โหกินน้ำเยอะ
นั่งลงเนาะ
อย่าเพิ่งอิ่มป้าเพย
ไข่พี่น้อง
ยังผอมอยู่เลย
ให้80 โลเลยเอาพี่นีเอาให้ถึง80 โลนะ จะได้มีเพื่อน คุณพี่นีให้ถึง80 โล